อืม
พระนเรศมาบอกเองหลวงพ่อ
เขาเรียกว่าอะไร
คุณอยู่เอ่อเจ้าจำชื่อเจ้าได้ไหมโอ้ย ข้าน้อยเนี่ยเป็นคนบาปตายแล้วลืมหมดจริงๆเหรอเจ้าจำตัวเองไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เจ้าคือทหารกล้าของเราไง แม่ทัพชื่อขุนยวงอ่ะ
ขุนยวง
ทหารเอก
โอเคทำภารกิจต่อไป ทำไปทุกภพทุกชาติอ่ะจนกระทั่งแผ่นดินสยามมั่นคง
โอ้ เป็นผู้หญิงก็ยังให้ลบอยู่นั่นแหละ
ตอนตอนนี้ต้องรบด้วยสติปัญญาและบุญบารมีเข้าใจเปล่า
เหนื่อย ใช่ด้วยลบด้วยพลังจิตยิ่งหนักกว่าใช้กายเลยหลวงพ่อ
ไม่มีปัญหา
<laughs> มันเหนื่อย
ไม่ลอยเลย
ฮะ
ไม่
ไม่อ๋อ
เออ อุตส่าห์บอกปู่เวสสุวรรณไปตามมาบอกอย่าให้ข้าน้อยลีลานะปู่
เหรอ
บอกแต่อยู่ที่บ้านท่านไปหาสามวันแล้วอ่ะ ท่านบังคับให้โยมมา
อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่าถามคนนี้
คนละที่แต่อยู่ใกล้ๆกัน
แต่ คนละที่แต่เดินด้วยกัน
อยู่ที่ไหน
อยู่หลักสี่นี่ก็หลักสี่ใกล้กัน
เวลาท่าน
เมืองทอง
หลักสี่นี่เหรอ
ค่ะ อยู่เมืองทองอ่า
ไอ้ตรงนี้เนี่ยแจ้งวัฒนะตรงนี้เหรอ นี่ก็หลักสี่หมดเลยเหรอสามคน
อันนี้บางนา
อันนี้เขาอยู่บางนา
บางนาตราด
บางนาอ่า
แต่ว่าเดินไปช่วยช่วย
แต่เวลา ไปช่วยคนในป่าในเขาในไหนต้องไปด้วยกันเมื่อกี้ปู่เวสสุวรรณก็บอกว่า
ต้องไปด้วยกัน
เฮ้ยเจ้าจะเดิน พวกมันสองขาที่เดินไม่ค่อยแข็งแรงสามขาได้ไหมวะ
เออ
แต่เขาว่าเขาไม่เอาแล้ว
เขาจะเกษียณ
คือสังขารไม่สังขารไม่ไหว
สังขารเขาไม่ไหว
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรไปก่อน ไปช่วยคิดไปช่วย
โอ้ยให้ขึ้นภูเขาเท่าตึกหกชั้นให้เดินลงหน้าผามันจะไหว
อืม
เข้าถ้ำเข้าอะไรมาแล้ว
ไหม พอท่านถอยแล้วหมดแรงอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปปล่อยไปปล่อยดวงวิญญาณออกจากถ้ำ
ปลดปล่อยวิญญาณอ่ะ ถ้ำที่ที่จังหวัดเลย
ก็บอกปู่ ให้ให้ไปทางลัดได้ไหม
ไม่ได้
เทวดาที่ไหนจะมีทางลัดว่าเดินเนี่ยแหละหน้าผาให้คนดูเลย พอพอท่านเหล่านั้นถอยมันไม่มีแรงนะ
ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเราพักอีกวันสองวันมันก็ฟื้นแล้ว ทหารน่ะเขาอ่ะต้องฝ่าฟันหนักแค่ไหนก็ไปพอได้พักเดี๋ยวก็ฟื้นแล้วมันจะมีแรงเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัว
เนี่ย ขับรถไปอย่างนี้เลย
เหรอ
พวกหนูไปสร้างแบบไปปลดปล่อยเนี่ย หลวงพ่อไปมาแทบทั่วไปหมดแล้ว เอาไปปลดปล่อยที่
เชียงใหม่เชียงใหม่
ปราสาทเมืองต่ำ
ปราสาทเมืองต่ำ
กำแพงเพชร
ปราสาทเมือง
ปราสาทเมืองต่ำ
ต่ำ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เหรอ
บุรีรัมย์ค่ะ
โหมันเป็น
เขาพนมรุ้งไง
เขาพนมรุ้ง
ของความรู้ด้วยเหรอ
ลง
เนี่ย
อันนั้นคือภพภูมิแรกคือของพวกโยม
พวกหนูก็ภพภูมิแรกที่ลงมาเกิดที่เขาพนมรุ้ง
อ๋อเธอมาตั้งแต่ยุคก่อนนู้นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเป็นลูกขององค์พระศิวะแต่ไม่ได้เกิดในครรภ์ท่านเสกขึ้นมาให้เป็นหญิงต้องห้ามนะสามคนเนี่ย
เป็น ลูกองค์พระศิวะ สามคนเนี่ย
เป็นหญิงต้องห้าม
อ่า
ใช่ มันเห็นภาพเลยนะเข้าไปในนั้นน่ะโยมไม่ต้องเข้าสมาธิถ้าตรงไหนเกี่ยวกับโยม
เป็นลูกพระศิวะ
ก็คงอยู่
โยมไม่เคยเข้าสมาธิ
มันพูดออกมาเลย
ในสมาธิโยมคืออริยสัจสี่
มันเลย
มรรคมีองค์แปดเท่านั้น
เหรอ
แต่ถ้าตรงไหนเกี่ยวกับโยมไม่เคยนั่งสมาธิ
เหรอ
เห็น เห็นภาพตัวเองเห็นสิ่งที่เกี่ยวข้องหมด ก็เนี่ยโยมถึงไม่อยากมาหาหลวงพ่อยังไงอะ หลวงพ่อเขาเป็นต้นตระกูลนั่นน่ะ
ต้นตระกูล
ตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันน่ะหลวงพ่อ
เฮ้อ
มันที่สอง
เป็น นั่นแหละ
เมืองต่ำ
เป็นกษัตริย์ต่ำอ่ะ
อาเป็นว่า เราจะต้อง รวบรวมคนรอกำหนดการแต่วันที่ยี่สิบหกเนี่ย มันจะมีพิธี เขาเรียกว่าบวงสรวงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษคนเลว
ยี่สิบหกเดือนนี้เหรอคะ
เออเออเออเราเราต้องคือก่อนจะสร้างบ้านใช่ไหมก็ต้องกำจัดพวกวัชพืชให้หมดก่อน พวกที่จะเป็นอุปสรรคเสี้ยนหนาม เขาต้องเคลียร์ให้หมดด้วยพลังบุญและก็ด้วยพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มันหมดฤทธิ์หมดเดชมันมีมันมีพวกมารเข้าไปอยู่ในตัวมันนะ มันก็ถือว่ามันมีอำนาจของมนตาและเงินทอง
กดเบอร์โทร
พวกเนี้ยมันมีเงินทอง
เดี๋ยวเวลามีงานใด
มันก็เลยใช้มันก็เลย
ดูเด็กขนาดฉันนี่ เบอร์ตัวเองยังจำไม่ได้เนี่ย <laughs> เพราะโยมก็เห็นแม่ชีแล้วมันนึกถึงตัวเองโยมเหนื่อยหลวงพ่อโยมทำมานานมากโยมฝืนมาก
อย่าไปพูดคำว่าเหนื่อย มันไม่มีประโยชน์ เข้าใจเปล่า เราต้องพูดคำว่าจะทำภารกิจให้สำเร็จ แล้วก็จะหมดหน้าที่ อ๋อยังไม่สำเร็จแล้วจะไปพูดว่าเหนื่อย มันบั่นทอนจิตใจเข้าใจเปล่า
บั่นทอนมากทุกวันเนี่ย
เธออย่าไปคิด ว่าเราเนี่ยเหน็ดเหนื่อยมามากเธอต้องคิดว่าเรากำลังเริ่มลงมือทำอีกไม่นานจะสำเร็จแล้ว และเราก็จะได้บารมีเต็มเปี่ยม เราจะได้ขึ้นที่สูงแล้ว
ปฏิบัติธรรมเข้าปีที่ยี่สิบเอ็ดแล้วถือศีลแปดตลอดชีวิต
เข้าปีที่ร้อยก็ไม่มีไม่
ขนาดนี้ยังพลังยังสู้เขาไม่ไหวเลยหลวงพ่อโยมเหนื่อย
เข้าใจไหมเมื่อต้อง เมื่อต้องอะไรอยู่ในฐานะของการสร้างบุญบารมีสร้างการบำเพ็ญเพียรต้องอดกลั้นอดทน เขาเรียกว่า ขันติบารมี
นั่นน่ะท่านผู้ใหญ่ข้างบนโน้นน่ะท่านบอกว่าอันนี้คือทางลัดของลูกนะ
ๆอ๋อยังของยังไม่ทัน น่าจะพรุ่งนี้
ท่านให้มาทำงานเนี้ย
ใช่ไง ไม่นอนอยู่เฉยๆมันจะมีผลงานได้ยังไง
นอนก็ลุกไม่ได้ไงแข็งทั้งตัว
เข้าใจไหมว่าคนที่มาเกิดบนโลกใบนี้เนี่ยนะถ้าไม่ทำประโยชน์นะคือการทำลายโอกาสของตัวเอง ไอ้พวกเทพกับพวกโพธิสัตว์เนี่ยอ๋อถึงไม่หลับไม่นอนกันไง อ๋อทำประโยชน์เพื่อที่จะไปทางลัดบารมีจะเต็มเปี่ยมได้ก็ต่อเมื่อช่วยเหลือศาสนาประชาชนแล้วก็ พื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งของ พระธรรมคำสั่งสอนและผู้จะบำเพ็ญเพื่อการบรรลุธรรม
ถ้าโยมแลกได้นะถ้าทำลายศาสนากับประเทศชาติพระมหากษัตริย์โยมโยมให้ชีวิตเขาได้เลยนะ
ของแม่สองสองอัน
อย่าเพิ่งไปแลก
อย่าทำ
ฟังให้ดี
อย่าทำได้ไหมเรื่องเนี้ย
เขาอะ เขาอะมีเป้าหมายเราต้องสู้ด้วยสติปัญญา
ไลน์
เราต้องสู้ด้วยความอดกลั้นอดทนความเพียร เราจะต้องมีจิตใจที่เรียกว่าเข้มแข็ง เราจะไปสู้ด้วยอารมณ์เนี่ยเราก็แพ้มันดิ
เดี๋ยวปล่อยตะปูเข้าท้องมันไง
โดนด่าแล้วปล่อยกระโปรงอ่ะ
คือเข้าใจไหมสร้างบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เนี่ยต้องสู้ครบทุกมิติ
โอ้ยอันนี้ไม่รู้กี่มิติแล้วเหนื่อยหลายคน
ห้ามบ่นบ่นแล้วพลังจะลดน้อยถอยลง
จริงเหรอหลวงพ่อ
จริงเธอ
โอ้ยบ่นวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบแหละมันเหนื่อย
ฟังให้ดี ถ้าจะทำอะไรอย่าบ่นทำความดีมาแล้วก็อย่าไปคิดว่าโอ้ฉันทำมาแล้วเหนื่อยบุญจะหายไปทันที เราคิดว่าฉันโชคดีที่ได้ทำ และฉันจะทำต่อไปให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุด เข้าใจเปล่า
พระที่สอนกรรมฐานก็ยังหาว่าโยมบ้าเลยโยมหัวล่อเลยดีแล้วหาว่าโยมบ้า
กษัตริย์ คือมันมีคนสองประเภท ประเภทที่เขามาปฏิบัติเพื่อจะไปพ้นทุกข์เลยเขาไม่มีภาระหน้าที่
อืม
คนพวกนี้เนี่ยเขาก็เจริญในการปฏิบัติไปแต่คนประเภทหนึ่งเนี่ยทำยังไงปฏิบัติก็ไม่ขึ้นเพราะเป็นพวกเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์ เขาจะต้องช่วยเหลือสัตว์โลกเข้าใจเปล่าพวกกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นพระโพธิสัตว์ เขาต้องทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินประโยชน์ให้พระศาสนา ประโยชน์ให้กับประชาชน เพราะนั้นเขาไม่บรรลุธรรมหรอกไอ้พวก
ปู่พระวรรัตน์เฮ้ยไอ้ขุนยวงมึงฟังหลวงพ่อพูดให้เข้าใจด้วย
เข้าใจเปล่า
ไม่เข้าใจหรอกปู่ หนูเหนื่อย
อันนี้แหละพวกเธอไม่มีวันเข้าใจเพราะภารกิจทางโลกทางเรื่องการต่อสู้ยังไม่จบเธอจะไม่สมองเธอจะไม่เปิดเรื่องธรรมะ
ใช่ไม่เปิดเลยหลวงพ่อ
เปิดอยู่หลวงพ่อแต่ว่ามันเปิดน้อย
ไม่เปิดก็วบวบแวมแวมเธอไม่มีทางที่จะเข้าแบบว่าบรรลุ
ใช่
อันนั้นก็มืดตึ๊บเลยแต่โยมนี่คือโยมทำเยอะ
เปิดเลย หนูไม่มีปัญญาเลยหลวงพ่อ
พวกเธอพอจะชนพอจะทะลุปั๊บพอชนกำแพงแข่งปัญญาปั๊บเธอจะล่วงลงเลย
หลวงปู่หวังเนี่ยบอก
ใช่
ไปด้วยกันเจ็ดคนไม่สอนคนอื่นสอนโยมมันเหลือนิดเดียวมามาโอ้ยพูดภาษาสุพรรณเนอๆนะฟังไม่ออกแต่รู้ว่าท่านสอนให้ตัดสัญโยชน์
ถึง
ข้อที่สาม
ไม่
ฮะ
ถึงจะสอนเธอแบบว่าเอามีดผ่าหัวเธอยัดเข้าไปในสมอง เธอก็ไม่มีวันบรรลุธรรม
จะบรรลุได้ไงทหารดึงขาไว้อยู่เนี่ย ไปทางไหนมันก็ดึงที่ขุนยวงอย่าทิ้งอยู่เนี่ย
เพราะนั้น เพราะอย่างนั้นก็อย่าไปเร่าร้อนว่าทำไมถึงไม่พัฒนาก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมเพราะถ้าปฏิบัติธรรมถ้ามันก้าวหน้านะมันจะทิ้งทุกอย่างเลยภารกิจจะไม่
แน่นอนแหละไปสร้างไว้แล้วได้นิพพานขึ้นไปดูแล้วมีวิมานแล้ว แต่ไปภพนี้ไม่ได้อะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้งานยังไม่จบ
ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าต้องสำเร็จในยุคพระศรีอริยเมตไตรตอนต้นหลวงพ่อ ไม่รู้จริงหรือเท็จก็ว่าตามท่านอะไรสามรูปแล้ว
ตั้งว่าเป็นอะไร ตั้งเป็นอะไร สมาคม
เธอฟังใจฟังก็ดีนะ
ที่ท่านบอกเนี่ย
โอกาสไม่มีมากไม่งั้นเธอต้องไปรออีกหลายชาติเลย
ไม่รอ
จริง
เพราะฉะนั้นถ้า
คุณพ่อ หลวงพ่อเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ค่อยชอบสวดมนต์ชอบแต่ภาวนาอย่างเดียว
ภาวนาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการทำจิตให้สงบมีพลังเพราะว่าสมัยก่อนทหารเนี่ยเขาจะมีความหนังเหนียวความขลังก็ต่อเมื่อเขาจะต้องแบบว่า
หายใจ
บำเพ็ญภาวนาเช่นจะต้องสวดมนต์บำเอ่อเอ่อท่องมนต์คาถาอันนี้เรียกว่าการ แบบว่าทำให้เกิดพลังจิตพวกนี้จะหนังเหนียวแทงไม่เข้าอะไร
ต้องเข้าฌานสี่อาจารย์ถึงจะ
นั่นแหละ
ท่องคาถาอาคมเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์
ไอ้พวกนี้คาถามันเป็นเรื่องคาถาแห่งการอยู่ยงคงกระพันมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปัญญาไปสู่
ใช่
พระนิพพาน ขอให้ไม่ต้องไปหนักอกหนักใจทำต่อไป แล้วเดี๋ยวภารกิจจบก็ ทีนี้ธรรมะมันจะมันจะเปิดเลยแล้วมันจะขึ้นไปเองเลย เข้าใจป่ะ
เมื่อก่อนนี้ตอนเมื่อก่อนนี้ไปช่วยพระธรรมะมีขึ้นมาอะไรเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยเงียบสงบเลยแล้วก็ปฏิบัติอย่างเดียว ท่องพุทโธอย่างเดียวเลยแล้วก็หายใจเข้าหายใจออก
คือถ้าทุกคนนะ มันจะมีคนสองประเภท ถ้าทุกคนต่างนั่งสงบนิ่งกันเนี่ยมะ และคนที่มันเดือดร้อนอ่ะใครจะไปช่วยมันอ่ะ มันก็ต้องมีคนกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าถึงฉันยัง ยังไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไรขอให้พวกเธอผ่านพ้นอันตรายไปให้ได้ก่อน เข้าใจที่พูดป่ะเพราะนั้นจะมีคนสองประเภทบนโลกใบนี้
นึกถึง นึกถึงอีเหลือเลยเนี่ยทหารลาวลากเมียชาวบ้านไปอย่าไปทำผู้ยี่ผู้ยำ สามารถเอาร่างกาย
พวกเธอเนี่ยนะขอบอกเลยนะ อุปนิสัยทหารเนี่ยแม่งโคตรโหดแล้วก็โคตรดื้อเลย
ไม่ค่อยยอมใครง่ายๆ
เพราะนั่นแหละไม่ค่อยฟังเสียงอะไรหรอกมัน
พระเทศผิดเนี่ยคนเป็นร้อยลุกขึ้นเถียงพระเลยนะ
ไอ้พวกเนี้ยเขาเรียกอะไรมันก็เหมือนทหารของท้าวเวสสุวรรณน่ะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาก็คลานเข้าไปหาพระเจ้า แต่ทหารของเขาเนี่ยเขาไม่คลานหรอกเขายืนกอดอก
ใช่
เราไม่รู้จัก เราแต่นายเรา เขาไม่มีกูไม่สนใจพระพุทธเจ้าพระเจ้าเพราะว่าเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อจะไปฟังพระเจ้าเขาเกิดมาเพื่อจะฟังนาย
เขาแอคแล้วยัง อ๋อเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้น
เราทหารไม่ไม่ฟังคนอื่นจริงนะหลวงพ่อ
ทหารไม่ฟังใครหรอก
ตายแล้วก็ไม่ฟังนะ
ไม่ฟังหรอกเพราะว่าอุปนิสัยมัน มันซื่อสัตย์ต่อนายมันอย่างเดียว
อืม
เพราะว่านายบอกว่าไปมันไป ถ้าคนอื่นบอกให้ไปมันไม่ไป
บางคนนะมันมันขึ้นมาโยมถือศีลอยู่วัดเนี่ยนะพ่อมานั่งเธออีกอ๋อไอคนนี้มันเป็นเป็นลูกน้องดูแลเวลาลบกลับมาไง
เอาเหรอ ยิงมาแล้ว
ทำไมมันเรียกเราพ่อว่ามอง
เพราะว่าเวลาที่อยู่ในสนามรบอ่ะมันเห็นแต่เจ้านายมัน
สำคัญ
แบบว่าฟันเคียงบ่าเคียงไหล่กับมันมันกำลังจะตายนายมันมาช่วยมันในสนามรบ
ใช่
เพราะนั้นมันจึงไม่มี
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ความแบบว่าผูกพันกับคนอื่นนอกจากลูกพี่มันคนเดียว
จริงๆนะถ้าสมมติว่ามีใครมาเล่นงานลูกน้องต่อหน้าลูกน้องข้าใครอย่าแตะนะ
ใช่
ขูดหัวขาดทันทีนะ
แน่นอนก็ทหารเขาก็ฝึกกันมาแบบนี้ไงทหารเขาถึงรักนายไง เขาจะฟังแต่นายเขา ถ้าจะปะ
แต่ทหารทุกวันนี้ขี้เกียจนะขอขมาด้วยนะทหารที่ดีๆนะแต่ทุกวันนี้ขี้เกียจมากนะ
เธอรู้ป่ะมันเปลี่ยนเพราะอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มันเปลี่ยนเพราะมันไม่มีธรรมะ เพราะว่าธรรมะทหารสมัยก่อนเนี่ยเขายังมีเขาเรียกอะไร เขายังมีเรื่องของสัจธรรมเพราะว่าเราต้องซื่อสัตย์ต่อสถาบัน แผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวคือเรื่องเหนือหัว จะ ไม่มีวันที่จะเปลี่ยนแปลงเขาปลูกฝังกันมา
ทหารโบราณนะให้สัจจะเราไม่มีทางคืนคำเลยจำไว้เลยลูกหลาน ทั้งหมด ในอดีตไม่มีทางคืนคำ ถ้าให้สัจจะต่อกษัตริย์แล้ว
นั่นแหละ
ข้านี่ให้สัจจะต่อพระนเรศ องค์พระนเรศวรมาเจ้านี่ ขี้เกียจมากมันช้ามันต้องอยู่เบื้องหลังเลยเนี่ย ให้ขนของลบไม่ได้เขาเอาตายเลย
นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ทหารไม่ได้รบมันก็เลยไม่รู้ถึงความตายและอยู่สบายมันก็เลยคิดถึงผลประโยชน์
อืม
เข้าใจที่พูดป่ะเพราะในผลประโยชน์ใครให้มากหน่อยใครเลื่อนตำแหน่งให้ใครให้อยู่ดีกินดี
ยากมากนะสมัยโบราณที่บันทึกเรื่องนี้
ไม่เป็นไร เราก็ต้องทำในสิ่งที่ยากนี่แหละไปปลูกฝังให้เขาตื่นขึ้นมา
มันจะตื่นไหมล่ะหลวงพ่อ
เราก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างไง เราก็ต้องเอาประวัติของบูรพกษัตริย์และพวกเหล่าวีรบุตรวีรสตรีในอดีตที่เป็นทหารกล้าทหารที่เสียสละชีวิตให้เขาเห็นถึงว่าพวกนี้เนี่ยทำให้เราอยู่ดีกินดีมีความผาสุกอยู่บนผืนแผ่นดินไทยจนถึงวันนี้ ใครก็ตามคิดคดทรยศมันจะต้องชิบหายเจ็ดชั่วโคตร นี่กูสั่งก่อนเลย มันจะทำอะไรไม่ขึ้นนะ ลูกเต้ามันจะ เผาสาบไว้ไง ใครที่ทรยศคิดคดต่อแผ่นดินเมื่อถึงความวิบัติแล้วมันจะวิบัติเจ็ดชั่วโคตร มันจะมีแต่ปัญหาอุปสรรค ใครที่ซื่อสัตย์ ใครที่จงรักภักดี รักประเทศชาติมันก็จะมีความเจริญเจ็ดชั่วโคตรนี่เดี๋ยวจะไปทำพิธีเดี๋ยวจะไปเดิน